โอเค ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดู เอ่อ จะมารีวิว mod Mo Creatures นะครับ ก็คือ mod อ่า mod สัตว์นะครับ เออ นะครับ ก็เพิ่งลงมาเนี่ย อืม จะได้ ก็คือ mod นี้จะช่วยทำให้เกม Minecraft เนี่ยดูแบบ เอ่อ มีอะไร มากขึ้นนะครับ นอกจากมีแกะ มีวัว มีไก่ มีหมานะครับ อันนี้ก็จะมี เอ้ย เอ้ย เฮ้ย มันจะกัดผมอะ ชิบหายแล้วไง ไม่น่าเข้าใกล้มันเลย อู้ นั่น อะไรน่ะ ตัวอะไรน่ะ พวกนี้มีกระต่ายด้วยครับ อันนี้มันหมี หมีขั้วโลกเนี่ย เอ้ย ช้างแมมมอสครับ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย อ่า โลก Minecraft ธรรมดาก็เป็นโลกแห่ง Minecraft ที่มีสีสันมากขึ้นนะครับ อุ้ย มัน มัน เอ้ย เมา มันไล่ชน เอ้ย ไม่ ขอโทษ มันไล่ชนด้วย อันนี้ก็หมีขั้วโลกนะครับ หมีขาว เฮ้ย ตาย ตาย นั่นไง โอ้ แล้วมันก็ เอ่อ อันตรายมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนลงกัน เดี๋ยวจะพามาดู ก่อน เดี๋ยว ขอ มันจะมี มันมีสัตว์อะไรมาอีกหรือเปล่า ไม่อยากอยู่ในเนี้ย อยากอยู่ในป่านี้แล้วอะ ในถ้ำมีอะไรปะวะ อ่า ให้ง่ายต่อการ ดูนะครับ โอเค เราจะบินดูกันเลยนะ เดี๋ยวหมดนี้จะมาสอนลงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง นะฮะ มีสัตว์อะไรอีกอะ ผมอยากเข้าไปในป่า อ่า หมู หมี ไอพื้นที่นี้มันจะเป็นหิมะนะครับ ในน้ำมันจะมีปลาด้วยนะครับ ปลา เอ่อ ปลาพวกปลาวาฬอะ ปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง เออ กระตุกนะฮะ โอ้ดูนะฮะ นี่นะครับ โลก Minecraft ของจริงเลยนะฮะ ลืมบอกไปครับ ที่ผมลงมอดนะครับ เวอร์ชันนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด นะฮะ โอ้ นะครับ เฮ้ยเออ โอ้ยกระตุกเกินละ โอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสอนลงกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูกันเองเลย โอเค ปุ๊บ อ่าโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ภาคนี้จะมาสอนลง mod เอ่อสัตว์นะครับ ใน Minecraft นะครับ ก็นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้แปะลิงก์โหลดไว้นะครับ ก็โหลดกันนะฮะ และเรียงเรียงตามผมนะครับ อ่าตอนแรกเริ่มต้นด้วย Minecraft Forge นะครับ แล้วก็ เอ พี ไอ Minecraft แล้วก็ Doctor Doctor อะไรเนี่ย Doctor Shark Mo Creatures Mod นะครับ Custom Mob Spawner นะครับ เรียงนี้นะฮะ แล้วเราก็เข้าไปที่ เปอร์เซ็นต์ App Data นะครับ เข้าไปโฟลเดอร์ Minecraft นะฮะ เข้าไปที่ bin นะครับ ก็มาตรง Minecraft นะครับ ตัว Minecraft แล้วก็ Open with WinRAR ปึ๊บ จะได้อย่างนี้มานะฮะ อ่า เดี๋ยว เอานี้นะครับ เปิด Minecraft Forge ขึ้นมา คุมนะครับ คุมให้หมดนะฮะ ลากใส่ในนี้นะครับ โอเค X ไป แล้วก็มาที่ เอ พี ไอ แล้วก็คลิกขวานะครับ Open with แล้วก็ WinRAR นะฮะ คุมนะครับ ลากใส่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ X ไป แล้วเราจะมาดูส่วนนี้นะฮะ โฟลเดอร์นี้ครับ meta if นะครับ ลบไปครับ แล้วก็เข้าเกมนะฮะ อ่า เข้าเกม ปึ๊บ มันจะทำการโหลดตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ให้มันโหลด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะครับ อ่า จะขึ้นโมแจงนี้ อ่า นี่ครับ มาดูซ้ายล่างนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ก็คือ mod ได้ทำการ install ลงไปแล้วนะครับ X ไปนะฮะ ก็มาดูที่โฟลเดอร์ mod นะครับ ถ้าใครไม่มีก็สร้างสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับ อ่า ก็คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod แล้วก็ลากสองตัวนี้นะฮะ เข้าไป เดี๋ยวผมจะ copy นะ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็เปิดตัว Minecraft อืม จะโหลดอีกทีนะครับ อ่า มาแล้วครับ ก็เข้าซิงเกิลนะฮะ สร้างโลกของเรานะครับ เอ้า พิมพ์ผิดนะครับ อ่า create new world รอมัน building นะครับ อ่า นะครับ มาแล้ว จะกระพริบนะครับ อ่า มาแล้ว เออ เราเกิดในไหนเนี่ย ในป่าพนาไพร อืม เฮ้ย มีม้าลายด้วยนะครับ โอ้ ตื่นตามาก ตื่นตาตื่นใจมาก ตื่นเต้นมาก ตรงนี้ ไม่ปรับไม่ได้ครับ มันแหลก โอเค โอ้ ถ้าอัดในแคมตาเซียนี่แม่งโคตรแหลกอะ โอ้โห นี่นะฮะ ก็ไปตรวจสอบกันเอาเองนะครับ ก็มาสอนลงแค่นี้นะฮะ ชอบก็กดไลค์นะครับ ถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีมอดอะไรมาสอนลงนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ โอ้ กระตุกไม่ไหวแล้วครับ บ๊ายบาย